สวัสดีวัยรุ่นชาวประมงวันนี้ก็อยู่กับเราในแมป Fish กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่หา keystone ชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นที่ 9 นะครับ ชิ้นที่ 9 นี่จะอยู่ที่ Castaway Keep นะถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ที่ Castaway Keep นะ อันนี้คลิปต่อจากคลิปที่เรามาหา Sunstone ก็ชิ้นที่ 9 เลยนะครับ keystone หลังจากนั้นก็พี่จะสอนเปิดถ้ำเนาะเปิดถ้ำแล้วก็หาดาบฟ้าเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็ไปที่ Castaway Keep เลยCastaway Keep โอเค ชิ้นนี้ก็ถ้าใครไม่เคยมาก็จะยากอีกนิดนึง แต่มันไม่มีชิ้นไหนยากหรอก มีออก้ามา มีออก้าขาวด้วยเดี๋ยวไปตกดีกว่าหานี่ก่อน โอเค พอเรามานี่คือจะเป็นจุดตกปลาของCastaway Keep เนี่ย พอถึงจุดตกปลาแล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ ขึ้นมาด้านบน ตามบันไดมาเลยนะครับ พอถึงด้านบนเนี่ยแล้วก็มาหาบันไดอีกอันหนึ่งเนาะ นี่ พอหาบันไดปุ๊บเราก็เจอโขดหินที่เป็นบันไดอย่างนี้เราก็โดดขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีทางขึ้น ไปด้านบนเนาะแต่เราไม่ต้องขึ้นนะเราลงมาตรงนี้เลยเนาะตรงมานี่ ไอ้ต้นไม้ตรงนี้แล้วก็เดินตรงมา มันจะแอบอยู่ตรงนี้เนาะ keystone ชิ้นสุดท้ายนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาวินกันด้วยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย